จากคืนจากจาก
สวัสดีค่ะวันนี้แม่กวาวกับน้องมงคลนะคะ พากันมาเดินป่านะคะมากินของป่านะคะแม่แม่ขา แม่ลูกผูกพัน เห็นใบไผ่ตรงไหนก็กินตรงนั้นนะคะ เห็นใบไผ่ตรงไหนก็กินตรงนั้นนะคะ เอามาทางนี้อีกพ่อควานมาทางนี้อีกโอ้นี่คือต้นไม้นะคะในป่านะคะ ค่อนข้างจะอุดมสมบูรณ์ทีเดียวนะคะ ค่อนข้างจะอุดมสมบูรณ์ทีเดียว เราพาน้องช้างมาเดินป่านะคะวันนี้นะคะให้น้องอยู่กับธรรมชาติพาน้องออกกำลังกายนะคะ ป่าตรงนี้ค่อนข้างจะอุดมสมบูรณ์ อยู่เรือเยอะเลยนะคะ มงคลของเราก็กระดีกระดานะคะ ได้ออกมาเดินป่าก็กระดีกระดา มีความสุขนะคะนานๆน้องจะได้ออกมาสักที ว้าว ยอดใบไผ่ก็กำลัง โผล่นะคะกำลังอ่อนได้ที่เลยแม่ทองกวาวก็ลูดเอาลูดเอา เสียงนกอะไรร้องเนาะพ่อควานนั่น
อีกาอีกา
อีกาเหรอ
กามันร้อง
อ่า <laughs> พ่อควาน พ่อควานน้อย
กาขันน้อย
โอ้ใส่ชุดทหารใส่ชุดทหาร
กาขันน้อย
เต็มยศเลยวันนี้ อ่ะกินไปลูกกินให้อิ่มลูกกินให้อิ่ม ธรรมชาติบำบัดนะคะวันนี้ธรรมชาติบำบัดให้น้องได้มาทานอาหารในป่าบ้างนะคะ ดูจะดันแม่ไปไหนอะจะดันแม่ทำไมอะ จะดันแม่ทำไมอะ
เฮ้ย ระบบมันซ้ำ
<laughs> นี่ก็เป็น หน่อไม้ของป่านะคะที่ขึ้นเองตามธรรมชาตินะคะ แม่ทองกวาวก็ลูดเอาเลยนะคะลูดเสาเอาเลย กินแบบลูดเอาเลยนะแม่นะ กินแบบลูดเอาเลย ของชอบของน้องช้างเลยนะคะของชอบของน้องช้าง มีมียอดอ่อนๆด้วยนะคะมีมียอดอ่อนๆด้วยนะคะสังเกตดู แม่กวาวก็ซัดเรียบเลย ว้าว นี่ไงพ่อคะ ว้าวนี่ไงอีกต้นนึง เสียงเคี้ยวหน่อไม้ กลวก นอกจากหน่อไม้ก็ยังมีต้นหญ้านะคะต้นหญ้า ต้นหญ้านี้น้องช้างก็ทานได้นะคะต้นหญ้าอะไรพ่อควาน พ่อควานเอ้ยต้นหญ้าอะไร พ่อควานรู้จริงหรือเปล่า พ่อควานมั่ว <laughs> พ่อควานมั่วละ มงคลอร่อยไหมลูก นานๆได้ออกมาเดินเล่นในป่านะคะ น้องก็จะรู้สึกกระดีกระด้ามีความสุขนะคะ จะชนแม่ละจะชนแม่ละ จะชนแม่ละ มาทางนี้อีกลูกมา อะไรติดคอ อย่าตะตะกละตะกลามค่อยๆกินลูกค่อยๆกิน ค่อยๆกิน ถ้าคนสมัยก่อนนะคะป่าค่อนข้างจะอุดมสมบูรณ์นะคะน้องช้างก็ไม่ต้องเดือดร้อนเท่าไหร่นะคะเพราะว่า เอาขึ้นไปมัดในป่าก็เสร็จไปหนึ่งวันแล้วนะคะพื้นที่ก็เยอะนะคะตอนนี้ก็พื้นที่จับกองก็เยอะมากกว่าพื้นที่ป่านะคะ ไม่ค่อยมีป่าไม้ให้น้องช้างได้ไปผูกไปล่ามแล้วนะคะแม่แม่ค่ะ วันนี้โอกาสดีเลยนะคะน้องมงคลกับแม่ทองกวาวของเราก็ได้เข้าป่าบริเวณใกล้ๆกับวัดป่าอาเจียงนะคะ ยังมีพื้นที่ป่าอยู่บางส่วนนะคะ ให้น้องช้างได้มาออก หาอาหารทานกันนะคะ มงคลหาย มงคลหายไม่กวาวหาย หายไปไหนแล้วสองเชือกนั้นหายไปไหนแล้ว อ๋อมีต้นหญ้ากอใหญ่ตรงนี้เลย ตรงนี้ลูก ไปแล้วไปแล้วแม่กวาวพาไปไหนอ่ะ แม่กวาวก็จะ เป็นถ้าเปรียบเทียบได้ก็คือเป็นจ่าฝูงนะคะ พาลูกเดินหากินนะคะ ถ้าเป็นช้างป่าแต่ก่อนเนาะ เขาจะมีสัญชาตญาณสามารถรับรู้ว่าตรงไหนมีหญ้าเยอะ เออ ใครผายลม มงคล ทำอะไร <laughs> ไปแล้วไปแล้ว ว้าวตรงนี้หญ้าเยอะเลยนะคะ ตรงนี้หญ้าเยอะเลย จะไปไหนอ่ะจะไปไหนอ่ะ ถอยถอยถอย โอเคค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดให้กำลังใจกันเยอะๆนะคะ หนึ่งคอมเมนต์ของท่านคือหนึ่งกำลังใจของเราให้ทำคลิปต่อไปนะคะ สำหรับคลิปวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ